งานควบคุมการทำงานโดยใช้สวิตช์ความดัน อุปกรณ์ หนึ่ง ชุดต้นกำลัง สอง วาล์วระบายความดัน Pressure Relief Valve สาม วาล์ว สี่ทับสอง Set by Solenoid and Reset by Spring สี่ กระบอกสูบทำงาน สอง ทาง Double Acting Cylinder ห้า Push Button Switch หก Pressure Switch เจ็ด Relay อธิบายหลักการทำงาน เมื่อปรับสวิตช์ความดันกดสวิตช์ เอส หนึ่ง กระแสไฟจะไหลผ่านหน้าคอนแทค เค หนึ่ง ขดลวดโซลินอยด์ วาย หนึ่ง เกิดอำนาจแม่เหล็ก เมนวาล์ว สี่ทับสอง จะถูกเลื่อนไปทางขวามือทำให้ก้านสูบเคลื่อนที่ออกช้า และเมื่อความดันสูงถึงค่าที่ตั้งไว้จะทำให้หน้าสัมผัสของสวิตช์ความดันต่อวงจรทำให้หน้าคอนแทค เค สอง เปิด กระแสไฟไหลเข้าโซลินอยด์ วาย หนึ่ง ถูกตัดวงจรทำให้วาล์ว สี่ทับสอง เลื่อนกลับสู่ตำแหน่งปกติ ก้านสูบจะเคลื่อนที่เข้า